You are listening to Sound of Changes Singhdam Podcast.
ท่องสู่โลกประวัติศาสตร์การเมืองไทย ในแบบฉบับที่เข้าใจง่าย เพราะพวกเราจะย่อยให้คุณ และนี่คือรายการ Politics Digest การเมืองไทยย่อยง่าย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้นะครับมาอยู่กับพวกเราอีกแล้วกับรายการ Politics Digest การเมืองไทยย่อยง่ายครับ วันนี้เป็น อี พี ที่หกแล้วเราเลยแบบเลยห้าแล้วเนาะคุณโฟนแล้วแบบเออ
อืมมาครึ่งทางแล้วอะเกินครึ่งทางแล้วนะครับ
เออแต่เราจะถึงแค่สิบจริงๆหรอ
เออนั่นสิ
ก็ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกัน
ก็จะจะถึงสิบแค่สิบตรงนี้ไหมเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ว่าคุณผู้ฟังเนี่ยตอบรับเรามายังไงเนาะเออ
เออสิบสิบนี้หมายถึงสิบไหนเนี่ย
อี พ
อี พี ที่สิบเนาะโอเคนะ
ีเออเอ๊ะพี่ชีนี่เริ่มแล้วนะเริ่มเริ่มมีความแบบชวนชวนเข้าเรื่องใหญ่แล้วนะ
ไอ้ไม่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  อี พี นี้นะครับอย่างที่เราเห็นเลยว่ามันจบแล้วครับนายเฮ้ยอะไรคือจบแล้วครับใช่ไหมหลายๆคนนี่เด็กรุ่นใหม่อาจจะยังไม่เคยได้ยินหรอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหรือว่าคำว่าคำพูดเนี่ยคำพูดเนี่ยมันคือมาจากไหน
อะไรจบอ่ะเออ
ซึ่งเราเองในฐานะที่คนจัด moderator เนี่ยเรายังไม่เคยได้ยินเหมือนกันเนาะเพราะเหตุการณ์นั้นมันเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่เราแบบยังแบเบาะยังเด็กๆอยู่เลยนะอยู่ประมาณอนุบาลหรือประถมนี่แหละ
อืม ราวๆปีไหนพี่ชี้สองอะไรสองห้าห้าสอง
สองห้าอืมประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ซึ่ง
ตอนนั้นพี่ชี้อยู่ปอะไรมอะไร
น่า น่าจะประถมสักประถมหนึ่งอะไรเออ
ผมก็อยู่ประมาณนั้นเนาะเออประถมอยู่อะเออยังไม่รู้สึกรู้สาการเมืองแล้วอยู่อยู่แถวโซนรอบนอกด้วยอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยโอ๊ย
ใช่ เออ อืม
เรื่องเขาตีกันในเมืองไม่รู้เรื่องกันหรอกอะไรเงี้ยเนาะอืม
ใช่วันนี้เราจะมาเล่ากันว่าเหตุการณ์ที่มันจบแล้วครับนายเนี่ยมันสำคัญยังไงแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอะไรยังไงบ้างเนาะอ่ะทีนี้
อืมครับผม
เรามาไล่กันก่อนนะครับคำว่าจบแล้วครับนายคนที่พูดก็คือใครครับ
อ่าก็คือคุณเนวินชิดชอบนะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นอ่าอะไรผู้จัดการพรรคบุรีเอ้ยไม่ใช่พรรคสิต้องเรียกว่าทีมกีฬาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยแล้วก็
อืม อืม
อะไรที่เกี่ยวกับกีฬาในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็จะเห็นเขาเนี่ยชื่อเขาเป็นแกนนำสำคัญเนาะเออเป็นสปอนเซอร์ผู้ระดมทุนอะไรอย่างนี้คนสำคัญ
ถูกต้องครับ ใช่แล้วล่ะครับ
อืม
ถ้าเราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันจบแล้วครับนายเนี่ยเนวินมีคนพูดแต่พูดกับใครเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ต้องเท้าความก่อนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับ เกิดขึ้นในหลังจากการที่ทักษิณชินวัตรเนี่ยได้ลงจากตำแหน่งหรือว่าโดนเขาเรียกว่าลดอำนาจลงมาเนาะจากตอนนั้นที่เคยเป็นนายกมาก่อนนะครับ ได้โดนลดอำนาจลงมาปุ๊บกลายเป็นว่าตอนนั้นนะเขาก็จะต้องหาตัวแทนตัวแทนมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี เรียกว่าเป็นนอมินีของเขาเนี่ยก็คือคุณสมชาย
ผมชายวงศ์สวัสดิ์อืม
วงศ์สวัสดิ์ ใช่ครับในสังกัดของพรรคพลังประชาชนซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเนวินชิดชอบก็คืออยู่ในพรรคพรรคนี้ด้วยเรียกได้ว่าเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาเขาเรียกว่าถูกขนานนะว่าเป็นจอมขมังเวททางการเมืองเลยนะคุณเนวินชิดชอบเนี่ยแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นขุนศึกคู่บารมีของทักษิณมาตลอดหกปีที่ครองอำนาจด้วยเรียกได้ว่าเหมือนแบบเคียงบ่าเคียงไหล่มันกันมาอย่างยาวนาน
อืม อืมครับ อืม สนิทกันมากนะ
ใช่ครับทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ว่ามีการแทนสมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ย
วงศ์สวัสดิ์อืม
แล้วเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งก็คือเป็นการที่ถูกยุบพรรค นะพรรคพลังประชาชนของเขาเนี่ยถูกยุบพรรคสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็ต้องหลุดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยในตอนนั้น
อืม
อืม
ซึ่งก็เกิดขึ้นในปีสองห้าห้าหนึ่งเนาะในปีที่
ใช่ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ยุบพรรคพลังประชาชนนะครับจากคดีทุจริตเลือกตั้งของนายยงยุทธติยไพรัตน์เนาะซึ่งเป็นสสจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงยังเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานรัฐสภาในช่วงเวลาสั้นๆนะครับแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคด้วยมีผลทำให้กรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิทางการเมืองห้าปีนะครับ
อืม อืม
รวมทั้งถึงตัวนายสมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ยก็ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปเนาะ
อืม
ด้วยนายชวรัตน์ชาญวีรกุลเนี่ยซึ่งก็ปัจจุบันก็เป็นพ่อของนายอนุทินชาญวีรกุลหรือว่าเรารู้จักกันในชื่อของเสี่ยหนูนะครับ <laughs> ที่เป็นแกนนำพรรค
เขาเป็นหมอไหม
หมอหนูด้วยเนาะเออจบวิศวะแต่เป็นหมออะไรเงี้ยเนาะ
เอาหมอหนูเออ เออ
งงเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นคำคำอะไรอะไรสมญานามที่เขาใช้เรียกนะกับบุคลากรในกระทรวงสาธารณสุขนะผมซึ่งก็น่าแปลกใจนะว่าเอ๊ะ
อ่า ใช่ อืม
คนบางคนเขาเรียนมาหกปีกว่าจะเป็นหมอเนาะวันนี้มาลงเป็นนายกเป็นหัวกระทรวงได้เป็นหมอทันทีเลย
ใช่
ก็น่าเป็นนะเอ้ยเวลาผมไปเป็นบ้างดีกว่าก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะจบรัฐศาสตร์ไปเป็นหมอ ไม่ธรรมดานะครับเรื่องนี้โอเค
เออ
move on กันต่อนะครับทีนี้เนี่ยตัวของคุณชวรัตน์เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแกนนำกลุ่มเพื่อนเนวินนะ
อืม
อืมพี่ชี้ลองอธิบายหน่อยว่าเออกลุ่มเพื่อนเนวินนี่ใครอ่ะ
กลุ่มเพื่อนเนวินนี่คือเขาเรียกว่าเป็นสส ที่เขาเรียกว่าเป็นสังกัดของคนในวินชิดชอบซึ่งก็เรียกว่าเป็นคล้ายๆเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่ามีอำนาจคือมีจำนวนที่เยอะแล้วก็เป็นอำนาจที่สามารถเปลี่ยนขั้วทางการเมืองได้เลยซึ่งหลังจากที่พรรคพลังประชาชนเนี่ยเขาถูกยุบพรรคไป แน่นอนว่าต้องมีการสร้างพรรคใหม่ขึ้นมาพรรคใหม่ขึ้นมาของเขานี่ก็คือมีพรรคชื่อว่าพรรคเพื่อไทยซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินในตอนนี้นะเราเคยได้ยินคุ้นหูมาเพื่อไทยค่อนข้างดังเลยถูกไหมครับ
ก็เป็นพรรคปัจจุบันที่
ใช่
มีความแบบว่าเอ้ยอะไรโดดเด่นมากทางการเมืองนะครับเพื่อไทยปัจจุบันนะก็ถือว่ากำเนิดในตอนนั้นอืม
อ่า ใช่ครับ อืมซึ่งถ้าเราจริงๆคนที่แบบว่าโดนยุบพรรคจากพรรคก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนเราเราแบบเรานึกสภาพเราแบบถูกย้ายบ้านเราก็ต้องย้ายไปทั้งหมดครอบครัวถูกไหมครับแต่กลายเป็นว่าพอพรรคเพื่อไทยเชิญสสที่เคยเป็นพรรคพลังประชาชนมาก่อนเข้าพรรคใหม่กลายเป็นว่ากลุ่มสสเพื่อนเนวินไม่เข้ามาด้วยครับเออก็เลยกลายเป็นข้อพิพาทเกิดขึ้นวุ่นวายมหาศาลในตอนนั้นเลยนะส่งตรงหรือว่าเรื่องร้อนไปถึงคนที่เป็นนอมินีเลยก็คือคุณทักษิณชินวัตรได้มีการต่อสายถึงเนวินว่าทำไมถึงไม่เข้ามาในตอนนี้นะติดต่อยากมากตอนนั้นเขาเลยแบบมีการต่อสายตรงหาเนวินเองเลยทักษิณโทรหาเนวินเองเลยว่าทำไมถึงไม่เข้าไปสู่พรรคใหม่
อืม อืม
เออพรรคเพื่อไทยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราอ่ะให้แบบเออให้ผลประโยชน์คุณเยอะแยะมากมายเลยในขณะที่คุณอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่เรามาประมาณหกปีรวมถึงแบบช่วงที่เป็นพรรคพลังประชาชนด้วยอะไรอย่างนี้มีเรียกร้องมีการทวงบุญคุณขึ้นแต่เนวินตอบกลับด้วยสีหน้าตายด้วยว่ามันจบแล้วครับนายเออ
อืม อืมก็เป็นที่มาของสิ่งนี้แล้วว่ามันจบแล้วครับนาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเป็นเป็นเขาเรียกเป็นเหตุการณ์ที่ทักษิณชินวัตรเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าทวงบุญคุณแล้วก็ค่อนข้างที่จะหัวร้อนเลยว่าเอ้ยทำไมเนวินที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเสียงสำคัญที่ทำให้เปลี่ยนขั้วการเมืองเนี่ยเฮ้ยไม่เข้าไปอยู่พรรคการเมืองใหม่ของเขาเลยวันนี้ก็เลยแบบว่ามีการทวงบุญคุณขึ้นมาแต่เนวินก็คือว่าไม่จ้ะ
อ่าครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ากลุ่มเพื่อนเนวินเนี่ยก็เป็นสสเนาะที่สนิทแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่อ่ารู้สึกว่าเป็นประโยชน์ต่อกันเนาะในในกับกลุ่มของนายเนวินชิดชอบนะครับเราต้องเกริ่นก่อนว่าอ่าจริงๆแล้วก่อนหน้าของคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็คือคุณสมัครสุนทรเวชเนาะ
เอ อ อืม
ที่มีการเลือกกัน คือมันก็มีคำกล่าวก็มีคำกล่าวหาในหลายๆทางแล้วว่าตัวคุณสมัครเนี่ยก็ไม่ต่างจากนอมินีคุณทักษิณมากเท่าไหร่
อืม
อืมอย่างนี้เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็มาจากพรรคที่เรียกว่าโอเคคุณคุณสมัครเนี่ยอาจจะมีฐานจากพรรคประชาธิปัตย์มาก่อนแต่ว่าตอนหลังๆมาเนี่ยเขาก็ย้ายมาสู่พรรคพลังประชาชนแล้วก็ได้รับการเลือกตั้งเป็นนายก
อืม
คนต่อมาเนาะทีนี้เนี่ยมันก็มีข่าวลือถึงความไม่พอใจของกลุ่มเพื่อนเนวิน
อืม
ที่ตัวของคุณเนวินเนี่ยที่สนิทกับคุณสมัครเนี่ยไม่พอใจพรรคประชาชนเนี่ยที่ไม่เสนอชื่อคุณสมัครกลับไปเป็นนายกกลับไปลุ้นนายกต่อนะครับอีกครั้งหลังจากหลุดตำแหน่งเพราะว่ากรณีไปเป็นพิธีการรายการชิมไปบ่นไปนะครับ
อืม พิธีเป็นพิธีกรเนาะเออรายการชิมไปบนไปผมรู้สึกผมเคยดูเคยได้ยินอยู่นะรายการเนี้ยเออที่แบบว่าเป็นคุณเออ
อ่าพิธีกรรายการ อ่า คุณสมัครเนี่ยก็มาเป็นพิธีกรเองอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีเรื่องของการตีความว่าเอ๊ะมันมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งก็ถูกการตีความไปหลาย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 ทางทีเดียวเนาะว่าเออเอ๊ะมันมันจะทำมันจะทำได้เหรอในตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีตรงนี้เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องไม่เข้าเข้าไปข้องเกี่ยว
ใช่ อ่า ใช่ กับทางสื่ออะไรแบบนี้
กับ กับเอ่อพวกสื่อหรือว่าธุรกิจใดๆที่มัน
อืม
สร้างผลประโยชน์ทับซ้อนกันอะไรอย่างนี้มันจะทำให้เกิด
อืม
conflict of interest กันอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะทีนี้เนี่ยเขาก็ไม่พอใจกันที่ว่าเขาไม่เสนอให้คุณสมัครกลับไปลุ้นนายกต่อแต่ว่าไปเสนอคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ขึ้นมาอันนี้เป็นข่าวลือนะครับย้ำว่าเป็นข่าวลือเนาะทีนี้เนี่ยแล้วก็
อืม อืม
เราจะเห็นเรื่องของนอกจากตัวกลุ่มเพื่อนเนวินเนี่ยมันยังมีเรื่องของการเดินเกมของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยที่ก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะครับหลังจากที่เพื่อไทยแล้วก็เข้าไปรวมกับพรรคเพื่อแผ่นดินและพรรคประชาราษฎร์ได้สองร้อยยี่สิบแปดเสียงนะครับก็ตัวพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยพยายามแก้เกมดึงเสียงกลับนะครับโดยเสนอให้พลตรีสนั่นขจรประสาทนะครับผมเจ้าของมือเดินเกมคนสำคัญเนี่ยหรือว่าเป็นตำนานงูเห่าของการเมืองภาคแรกเลยที่
อืม
ต้องเขาต้องเท้าความว่างูเห่าเนี่ยถูกเรียกในสมัยของคุณสมัครเนาะที่มีสสกลุ่มหนึ่งเนี่ยเริ่มถอนเสียงออกจากพรรครัฐบาลไปร่วมกับพรรคฝ่ายค้านมากขึ้นจนคุณสมัครขานชื่อเหล่านี้ว่าเป็นงูเห่าอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งก็พลตรีสนั่นขจรประสาทก็เป็นตำนานงูเห่าที่เคยสังกัดพรรคชาติไทยนะครับตอนที่ยังอยู่ในกลุ่มคณะรัฐบาลอยู่เนาะ
อืม อืม
แล้วก็แลกกับการสลับขั้วมาแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ นอกจากนี้เนี่ยทางพรรคเพื่อแผ่นดินเนี่ยก็ยังพยายามที่จะเสนอพลตำรวจเอกประชาคมนอกนะครับเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคเพื่อแผ่นดินเนี่ยขึ้นเป็นนายกเพื่อดึงเสียงกลับด้วยนะครับ สุดท้ายเนี่ยตัวสนอเทียนทองเนาะนายสนอเทียนทองแห่งพรรคพลังประชาราษฎร์เนี่ยไม่ใช่สิพรรคประชาราษฎร์นะผมแก้เกมครั้งสุดท้ายด้วยการเสนอเชิญพรรคร่วมรัฐบาลเดิมแต่ว่าจะตั้งรัฐบาลแห่งชาติร่วมกันครับแต่ว่ามันก็สายไปละเพราะว่าอีกขั้วหนึ่งคือนายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นมือประสานนะครับเดินเกมไกลไปถึงการแถลงทำงานร่วมกัน เมื่อวันที่เก้าธันวาคมนะครับโดยมีภาพของการกอดกันของนายเนวินชิดชอบนะครับหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินกับนายอภิสิทธิ์ระหว่างที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนำคณะเข้าพบขอบคุณมาร่วมรัฐบาลที่โรงแรมสยามซิตี้นะครับเป็นภาพจำถึงทุกวันนี้ ก็มันจะเห็นว่ามันจะเป็นเรื่องของการดึงเสียงกันไปมาระหว่างพรรคที่สังกัดทางทางภาษาของสื่อเรียกว่าพรรคนอมินีทักษิณเนาะอย่างเช่นเรื่องของพรรคประชาราษฎร์หรือว่าเออพรรคเพื่อชาติพรรคเพื่อแผ่นดินอะไรพวกนี้เนาะ
อืม
ซึ่งก็จะมีหลายๆครั้งที่มีการดึงเสียงไปมาสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ากลุ่มเพื่อนเนวินเนี่ยจะกลับเข้าไปซบกับพรรค ประชาธิปัตย์เป็นหลักๆเนาะแล้วก็มีการจัดตั้งรัฐบาลกันนะครับผมอืม
อืม
นอกจากนี้เนี่ยตัวกำนันสุเทพเนี่ยยังสร้างตำนานงูเห่าการเมืองภาคสองด้วยนะครับผมเออเอาสิโดยเริ่มต้นจากการประสานนักการเมืองกลุ่มสิบหกที่กระจายอยู่ในพรรคต่างๆแต่ละคนเช่นนายเนวินชิดชอบเนี่ยเนาะแล้วก็สุชาติตันเจริญนะครับสรอัตถ์ กลิ่นประทุมหรือแม้แต่หัวหน้าพรรคอื่นๆเช่นบรรหารศิลปะอาชาเนาะสุเทพคุณกิตินะครับนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภแล้วก็สมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย เข้ามาร่วมกันเป็นพรรครัฐบาลที่ก่อตั้งขึ้นนะครับ
อืม
อืมแล้วก็ทำให้เกิดเป็นพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาแล้วก็มีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
อืม ครับผมทีนี้เรื่องราคาที่ต้องจ่ายของพรรคประชาธิปัตย์คือจากการที่เขาเนี่ยเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนสลับขั้วทางการเมืองเออเราพูดงี้นะในการฟอร์มคณะรัฐมนตรีของอภิสิทธิ์หนึ่งขึ้นมาเนี่ยทางพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นแกนนำต้องตอบแทนค่าสลับขั้วไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะกลุ่มเพื่อนเนวินเองที่ต่อมาย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยขึ้นมาในตอนหลังในแต่ตอนแรกที่แบบเออขออยู่ด้วยกับพรรคประชาธิปัตย์ต่อมาก็ย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยแทนและที่ได้ดูแลกระทรวงเกรด เอ ทั้งหมดเลยทั้งแบบกระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคมแล้วก็ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับแล้วก็จนถึงเกิดศึกย่อมๆในพรรคจากเหล่าคนเก่าแก่ในพรรคประชาธิปัตย์ที่พลาดเก้าอี้รัฐมนตรีไปนะครับเช่นนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติที่หลุดโผรัฐมนตรีสำนักนายก เพราะนายสุเทพนำชื่อนายวีระชัยวีระเมธีกุลและที่เป็นบุตรเขยของ ซี พี มาเสียบแทนหรือว่ากลุ่มชลบุรีที่นำโดยนายประมวลเอมเปียนะก่อนที่ภายหลังนายสุเทพในฐานะผู้จัดการรัฐบาลจะยืนยันว่าเคลียร์ทุกอย่างแล้วเรียกได้ว่าจากการที่มีการเปลี่ยนพรรคเปลี่ยนขั้วสลับขั้วกันไปมาเนี่ยเกิดเกิดเป็นพรรคภูมิใจไทยขึ้นมาในปัจจุบันนะครับ ซึ่งพรรคภูมิใจไทยนี้มีความสำคัญยังไงในปัจจุบันไหมคุณโฟน
เอ่อต้องพูดว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเนาะมันก็มีฐานมาจากกลุ่มเพื่อนเนวินนะครับ
อ่า
หลายหลายคนนะครับภูมิใจไทยต้องพูดก่อนนะว่ามีฐานมาจากกลุ่มพรรคกลุ่มเพื่อนเนวินนะครับเช่นตัวคุณเนวินชิดชอบหรือว่าคุณสุภชัยโพสุอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งก็ เป็นกลุ่มเพื่อนเนวินเก่ามาก่อนนะครับก่อนที่จะมาฟอร์มกันเป็นพรรคเพื่อไทยนะพรรคเพื่อไทยปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นพรรคสายกลาง
อืม
พรรคสายกลางที่ว่าคืออะไรคือนอกจากอุดมการณ์จะกลางเนี่ยไม่ไม่ซ้ายไม่ขวาไม่เอ็นไปหาใครแต่ว่าใครใคร offer ได้ดีกว่าก็เอ็นไปหาทันทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะค่อนข้างที่จะมีบทบาททางการเมืองมากนะเพราะเราจะเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งล่าสุดพรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้เสียงก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่ากลับเนื้อหอม
อืม อืม
เราจะเห็นประเด็นหนึ่งว่าคุณเนวินเนี่ยถูกไม่ใช่คุณเนวินสิคุณอนุทินที่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยปัจจุบันเนี่ยถูกทาบทามจากหลายๆฝ่าย ให้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับผมซึ่งเราก็จะเห็นว่า พรรคสายกลางเนี่ยหรือพรรคพรรคพรรคขนาดกลางเนี่ยมักจะมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองได้ง่ายมากเพราะว่าเขามีเสียงจำนวนหนึ่งคือเราก็รู้แน่แล้วว่าพรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าพรรคกลุ่มฝ่ายต่างๆเนี่ยที่มันมีหลายขั้วอุดมการณ์เนี่ยจะต้องฟอร์มตัวกันแน่นอนอยู่แล้วแต่ พรรคขนาดกลางที่ไม่มีอุดมการณ์ชัดเจนเนี่ยน่ากลัวที่สุด
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเขาจะไปซบกับพรรคไหน
ใช่
เพื่อไปเติมสสหรือเติมเสียงในการไปเป็นรัฐบาลให้กับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย พรรคพรรคขนาดกลางจะมีอิทธิพลต่อการเมืองมากกว่าที่เราคิดไว้นะครับโดยเฉพาะการเมืองในระบบที่มันมีหลายพรรคอย่างนี้เนี่ยเราก็ยิ่งต้องการการ
อืม
consolidate หรือว่าการรวบรวมเสียงหลายๆเสียงให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันเนี่ย
อืม
พรรคขนาดกลางเนี่ยถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญทีเดียวในทางการเมืองนะผมอืมเราอาจจะต้องบอกว่า
ใช่
การเมืองไทยเป็นระบบหลายพรรคเนาะแต่ว่าในความเป็นหลายพรรคเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะมีอุดมการณ์จัดแจ้งกันทุกพรรคเป็นต้นเนาะ
อืม
มันก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าปัจจุบันนี้มันก็จะเห็นขั้วที่ว่าเออเอาทหารหรือไม่เอาทหารเป็นต้นนะซึ่งมันก็สำคัญเพราะว่า
อืม
อุดมการณ์ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราได้เห็นว่ามันมีพรรคไหนบ้างที่เข้ามาจอยหรือมา engage ร่วมกับพรรคที่มีอุดมการณ์หลักๆตรงนี้เราจะเห็นว่าพรรคที่มีอุดมการณ์ไม่เอาทหารอย่างเช่นพรรคอนาคตใหม่พรรคเพื่อไทยหรือพรรคของคุณเสรีพิสุทธิ์อะไรเงี้ยเนาะหรือแม้แต่พรรคอื่นๆที่อยู่ในขั้วร่วมรัฐบาลเนี่ย
อืม อืม
ที่เอาทหารด้วยเนี่ยมันก็จะเกิดการแบ่งขั้วกันชัดเจนซึ่ง
อืม
พรรคขนาดกลางล่ะ เขาจะไปจอยกับใครล่ะเขาเขาจะอยู่กับใครเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ว่าเราดีลยังไงกับเขาด้วยอืมอันนี้ก็เป็นเกมการเมืองประเภทหนึ่งที่เราจะเห็นเห็นกันได้ในการเมืองบ้านเรานะครับ
อืม ใช่ ถูกต้องครับเพราะเขาบอกว่ามันมีคำในในในการเมืองเขาบอกการเมืองไม่มีมิตรแท้แล้วก็ไม่มีศัตรูถาวรนะคือเราอยากเห็นได้จากเหตุการณ์เนี้ยเนวินนี่คือแบบตอนแรกอยู่ทักษิณย้ายไปอยู่ประชาธิปัตย์แล้วก็ย้ายมาอยู่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันอยู่ที่ว่าการเมืองให้ offer ที่ดีกับเขาได้มากที่สุดเขาก็จะไปอยู่กับคนนั้นดังนั้นพรรคการเมืองพรรคการเมืองกลางเหมือนคุณบอกว่าตอนนี้พรรคภูมิใจไทยเป็นเขาเรียกเป็นพรรคการเมืองที่เป็นตัวแปรสำคัญที่จะสามารถสลับขั้วการเมืองพลิกจากคนหนึ่งที่เป็นรัฐบาลให้กลายเป็นฝ่ายค้านได้เลยก็ว่าได้ซึ่งมีเรื่องน่าสนใจอย่างหนึ่งคือตอนนี้คือเหมือนพรรคภูมิใจไทยหรือว่าคุณอนุทินเนี่ยตอนนี้ยังซบอยู่กับพรรคพลังประชารัฐพลังประชารัฐที่เป็นนายกรัฐมนตรีปัจจุบันคือในประยุทธ์จันทร์โอชาใครจะไปรู้เขาอาจจะเป็นคนที่พูดคำว่ามันจบแล้วครับนายก็ได้ในอนาคต
อืมมันอาจจะเปลี่ยนจากมันจบแล้วครับนายก็เป็นมันจบแล้วครับท่านประยุทธ์นี่ก็ได้นะใครจะรู้เออ
เออ เอ อใครจะไปรู้เนาะเพราะว่าการเมืองของไทยเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีใคร อยู่ได้จีรังยั่งยืนหรอกมันอยู่ที่ว่าเขาให้ผลประโยชน์กับเราได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองอย่างที่คุณเนวินเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่เรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
เป็นเป็นนักการเมืองไทยพันธุ์แท้เลยก็ว่าได้เนาะเขาเรียกว่าเป็นการรักษาอำนาจและผลประโยชน์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญใครจะเป็นไปอย่างไรเขาไม่สนถ้าใครให้ผลประโยชน์กับเขาได้ดีสุดเขาก็จะไปอยู่กับคนนั้นอันนี้ก็คือเป็นการทำงานของนักการเมืองเนาะเราก็ว่าเขาไม่ได้เนาะเขาก็ต้องการแบบอำนาจแล้วก็ผลประโยชน์ที่ดีสุดของเขานั่นแหละ
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นคำกล่าวทางสื่ออันนี้ผมพูดงี้ดีกว่าเพราะว่าเรื่องการเมืองกับสื่อเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมฉะนั้นเนี่ยสื่อมันช่วยขัดเกลาอะไรบางอย่างทำให้เราเนี่ยเห็นภาพว่านักการเมืองเนี่ยสร้างอะไรออกมาอย่างไรบ้างนะครับผมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยการเมืองมันก็เป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนในฐานะที่ว่าเออมันมีการดีลหลังม่านอยู่เสมอนะครับพรรคที่เราเลือกหรือพรรคที่เราไม่ได้เลือกไปเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะเห็นการทำงานที่
อืม ใช่ อืม
อยู่หลังไม่ได้อยู่แบบว่าเราเห็นแต่อยู่หน้าฉากแต่ว่าการทำงานหลังฉากเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งข้างหน้าที่จะถึงนี้เนี่ยอืมหลายหลายคนเนี่ยก็คงจะเห็นว่าเออจำนวนผู้เลือกตั้งมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปทุกปีนะผมมันก็จะมีมากขึ้นลดน้อยถอยลง
อืม
ว่ากันไปเนาะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยการเมืองจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เราคงต้องเห็นว่าสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้คือระบบที่ต้องดีเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การเลือกตั้งก็ยังสำคัญอยู่นะครับผมอย่าอย่าอย่าเพิ่งละทิ้งการเลือกตั้งไปเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้เลือกตั้งคนเข้ามาแล้วเขาสามารถที่จะอยู่ในกรอบที่เราควบคุมได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การเมืองมีเสถียรภาพได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ อืมถูกต้องครับดังนั้นการเมืองที่จะเกิดขึ้นหลักๆสองการเมืองหลักๆก็คือแรกๆเอาที่ใกล้ใกล้กับเราก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครถูกไหมครับแล้วก็ หลายๆคนก็จะเห็นป้ายหาเสียงต่างๆอะไรมากมายแล้วเนี่ยเราอย่ามันเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญเนาะในการเลือกพรรคการเมืองหรือว่าเลือกคนที่จะเข้ามาพัฒนาประเทศของเราเราต้องดูที่ว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะให้ประโยชน์กับเราได้มากที่สุด นะครับแล้วก็เห็นถึงว่าการที่เขาจะสามารถพัฒนาประเทศของเราไปได้เนี่ยเขามีแนวทางที่ชัดเจนหรือเปล่าหรือว่าไง
อืม ก็ต้องเลือกนะครับเลือกแบบที่เราว่าเราศึกษานโยบายแล้วเราคิดว่าเออตอบโจทย์เรานะ
นะครับ อืม
ไม่ใช่แค่ว่าเลือกเพราะชื่อ
อ่า
ไม่ใช่แค่ว่าเลือกเพราะว่าเอ้ยคนนี้เขาอยู่มานานอะไรอย่างนี้แต่ว่าแต่ว่าก็อย่าลืมว่าเราต้องดูด้วยว่าเขาสามารถสร้างอะไรให้กับเราได้บ้างแล้วเราจะสามารถไปทวงหรือว่าตรวจสอบอะไรเขาได้บ้างอันนี้ก็สำคัญนะผมฉะนั้นเนี่ยใดๆก่อนอื่นในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพเนี่ย
ใช่ อืม
ต้องต้องเป็นคนกรุงเทพก่อน <laughs> อย่างที่เราบอกไปแล้วที่
ใช่
อี พี ก่อนหน้านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพอันนี้สื่อให้กับคนที่มีภูมิภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพเนาะส่วนคนที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรนี่ก็แห้วไปเนาะเพราะว่าเขาไม่มีมาตรการให้เราตรงนี้นะครับต้องขอแสดงความเสียใจก่อนแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าการเลือกตั้งรอบใหญ่ครั้งหน้าก็จะมาถึงแล้วในตอน
อ่า อืม อืม
ในไม่นานตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยศึกษาให้ดีๆนะครับพรรคไหนที่เราควรจะให้คะแนนเสียงกับเขานะผมพรรคไหนที่จะเข้าไปดีลผลประโยชน์แต่ว่าเป็นดีลผลประโยชน์เพื่อพวกเรา
ใช่ครับ อืม
นี่ก็ต้องไปดูกันนะครับผม
ถูกต้องครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่านอนหลับทับสิทธิ์ขอให้ทุกคนต้องไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของตนเองทุกคนนะครับก็ในวันนี้นะครับก็ขอ จบในเรื่องของมันจบแล้วครับนาย แล้วก็ขอจบด้วยกันแล้วกันนะครับ ก็สามารถติดตามรายการ
อ่า
Politics Digest และรายการอื่นของ Singdam Podcast ได้ผ่านทาง YouTube SoundCloud และ Spotify โดยการ Search Politics อ่าไม่ใช่ Singhdam Channel นะครับ มีรายการหลายๆรายการเลยที่เราสามารถติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Politics Digest ของเราด้วย อี พี นี้เป็น อี พี ที่หก แล้ว เราสัญญาว่าจะผลิตรายการดีๆออกมาอย่างเรื่อยๆเลยครับ เพราะ การเมืองไทยเป็นเรื่องใกล้ตัวและทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยครับ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่เราพร้อมจะย่อยให้คุณ และนี่คือรายการ Politics Digest การเมืองไทยย่อยง่าย วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ